สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาหาเลาะ ยามเบ็ดครับผมใส่เบ็ดไว้ฝนตกนะครับ ฝนตกแต่ว่า อาสิเลาะเบิ่งเบ็ดก่อนครับพี่น้องใส่ไว้ในหน้าเจ้าของนี่แหละครับพี่น้อง หลังนี้บ่ถือครับพี่น้อง ใส่เบ็ดไว้แต่ว่าฝนตก หลังนี้เป็นจังได เบิ่งกันครับโอ้โห พี่น้อง หลังนี้ ฝนตกลำบากบ่ถือครับ ใส่ไว้ให้หน้า ฝนตกแห้งอยู่ครับบางค่ำนะ มาเลาะ เบ็ดหลังไหนก็บ่ถือครับนั่งคือเก่า หาเบิ่งปลาบืนน้ำพี่น้องมีบ่ พี่น้อง โทรศัพท์กับสิเปียกนะครับ ปฏิปานออกมานำมันสิละ ฝนตกแห้งครับพี่น้อง เลาะเบิ่งปลาน้ำ นี่ครับเอาซุปมาน้ำ โอ้ พี่น้อง ปลานี่ ปลาลูกคอก หลายแห้ง รุ่นปลาเบ็ดต่อครับพี่น้อง สิถือว่าล่ะ ใส่ไว้หัวค่ำนะครับฝนตกลงมา อันนี้ก็บ่ถือเด้อครับ เดี๋ยวผมจะสิมาถ่ายเหงื่อผ้าพี่น้องย่างเลาะเบิ่งก่อน อันนี้ก็บ่ถือครับ ฝนตกแห้งอยู่ครับมองหันโอ้บุ่ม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 มา ใส่ไว้ให้นี่ลองเบิ่งครับ มันมีปลายครับแต่มันสิกินเบ็ดผมบ่ ต้องกั้งห่มให้ไอ้นี่นำนะครับ กล้องโทรศัพท์มันสิเปียก มันขึ้นลำบากนะครับฝนตกน้ำ อันนี้ก็บ่ถือครับพี่น้อง เอาไปรุ่น อีกฝั่งหนึ่งครับ โอ้พี่น้องพุ่นครับปลาขึ้น มันจะขึ้นจากสระนี่ครับพี่น้องนี่ เห็นบ่มันสิออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหไปเอา โอ้ย มาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม พริกเพิ่มครับพริกเพิ่ม เอาซุ่มซักไปก่อนครับพี่น้อง โอ้ย พริกเพิ่มครับพริกเพิ่มเห็นไหมครับพี่น้อง นี่ โอ้ยมันจะขึ้นจากสระมันคือจอยเถอะล่ะพี่น้อง เนี่ยพี่น้องบางคนก็สิว่าจับปลาคือจับง่ายเถอะ เอ้า เอ้า ไป สิลงน้ำแล้วครับพี่น้อง เอา เอา เอาไงนะครับ นี่ครับ มาเดี๋ยวครับผม เอาขึ้นมาเบิ่งกัน นี่ เออ เห็นบ่ครับ สวยๆไม่ได้เลย มันสิขึ้นมา มันสิมาลงให้หน้านี่ครับพี่น้อง โอ้ อ่าเดี๋ยวครับ ปลาคอเนี่ยผมเอาซุ่มงุ่มไปดูครับพี่ เบิ่งเบ็ดกันก่อน มาถือครับพี่น้อง ใส่ โอ้พี่น้องปลา ปลาครับพุ่นน่ะ เห็นไหมครับ ปลายังล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอา เอาแล้วพุ่นน่ะ เห็นไหมครับ หัวเขาแทบพัง ไปโอ้พี่น้อง อันนี้เป็นปลานิ่นครับพี่น้อง เอาละครับ ขึ้นมาก่อนโอ้โห โอ้โหเป็นปลานิ่นครับผม โอ้ยลำบากนิดนึงนะครับพี่น้องนี่ ตัวนี้เป็นปลานิ่นครับ โอ้โห ยังไงเลยครับ โอ้โห ออกไปครับผม หลังต่อมา หลังนี้เงียบครับ โอ้ย ทุลักทุเลครับพี่น้อง อย่างหยานะครับฝนตกไหมมันลม หลังนี้ก็บ่ถือครับ โอ้โหหลังข้างหน้าเบ็ดขึ้นจมครับ นี่ครับผม เบ็ดจมครับพี่น้อง ครับผม มีป่าบ่ล่ะ ฮู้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  เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง กัวเขา ปลามีหนวดครับพี่น้อง กัวเขากัวเขา โอ้โห โอ้โหพี่น้อง ดุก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  ขึ้นก่อนครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับผม ดุกมาเริ่มเทิมอีกแล้ว ดุกไงครับ อือหือ สวยๆเลยเก็บกันครับ ไงครับไง ไอ้ที่นี่ นี่ครับผม ตัวที่สอง โอเค หลังต่อมาครับ วัตถุ เอาพี่น้อง เดี๋ยวผมสีเอาเหงือทายได้ครับป่าที่นี่ พาพี่น้องรุ่นแล้ว นะครับผม เบิ่งปลาคอตัวนี้กัน นี่ครับผม แสงสีเลย นี่ สามตัวเต็มครับพี่น้องมันเนี่ย เดี๋ยวมื้อเช้าจะมาลุ้นใหม่ครับผมทายเหงื่อไปแล้วว่าเบ็ดจะถือบ่ ปลาบืน ตัวหนึ่งปลาคอครับปลาเบ็ดสองครับรอบคำ อ่ะพี่น้อง ผมว่าปลา คอตัวนี้มันแปลกๆครับผม ย่านเป็นปลามีลูกอยู่ครับ ผมว่าสิปล่อยมันพี่น้องมันมีแต่หัว นะครับ สังเกตไปสังเกตมากนะครับ มันมีแต่หัวครับ นี่ครับพี่น้องมันสีเบิ้งครับ ผมว่ามันมีแต่หัว เนี่ยมันจ่อยครับ มันจ่อยมันอาจสิมีลูกครับพี่น้อง นี่ อาจสิมีลูก จะปล่อยลงสระขึ้นคือเก่าครับพี่น้อง ครับ จะปล่อยน้ำกัน นะครับพี่น้องมาปล่อย ไป น้ำหนาสิเป็นปลาไข่ครับพี่น้อง ปลามีลูก ปล่อยมันซะ มันอยู่แพร่พันธุ์ก่อนครับพี่น้อง อ้าวพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผมมาเลาะเบิ่งเบ็ดครับผม ตอนเช้าสิคือบ่ล่ะพี่น้อง ตอนเช้าน้ำลด น้ำลดลงไปเด้อครับพี่น้อง ขึ้นปลาแลนมันเหมือนบุรัดบุรัด <coughs> ขึ้นฮอตได้สองโตปลาเบ็ดแล้วก็ นี่ครับ น้ำลดลงไป เบ็ดก็สิอยู่สูงครับเสานี่ ว่านใส่ไปสูงอยู่ครับนี่ ตอนเสานี่บ่ถือเลยครับนี่น้อง ครับ ยังคือเก่าเลยครับตอนเช้า ตอนเช้าบ่ถือครับพี่น้อง เดี๋ยวยังอีกสองสัปดาห์ เอ้ย ว้าว ว้าวไหม ว้าว จอมโจรอ้วนผอม นี่ ยังไม่มียังล่ะ นี่มีแต่ถุงเป่านี่ได้ได้ปลาอยู่นี่นี่เห็นบ่ นี่นี่ บิ๊กอ้วน ไอ้ นี่ยังเนี่ยกินยาบ่โอ้ย <laughs> กินหญ้าจังไงลบลบทางกันนะลบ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  นี่ครับสมุนโอ้ยพักกันกินหญ้าฮะนี่ กินหญ้าปานงัวเหรอเอากินเข้าไป โอ้ยบ่ลบทางกันเว้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปไง ไปแน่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  ไปไปย่างไป มาขวางไว้ยังโอ้ย เอากิน ตอนเช้าบ่ถือเลยครับพี่น้อง ตอนเช้าเงียบกิ๊บเลย เอา เดี๋ยวตอนค่ำ ครับผมเช้านี่หากินแบบบ้านๆ พามาเลาะเบิงรอบเช้าครับปลาบ่ถือครับถือตลอดแรง ได้ ปลาดุกตัวหนึ่งปลานิ่นตัวหนึ่งครับใส่เบ็ดไว้สิบสิบกว่าหลังครับสิบสองสิบสามหลังปักอยู่ให้หน้า ให้หน้าแบบเลาะเลาะบ้านครับพี่น้องลองเบิง กับได้ปลาบืนนำพี่น้องแต่ว่าผมปล่อยมันครับมันจ่อย ปลาคอตัวใหญ่มีแต่หัว ก็เลยปล่อยกลับขึ้นคือเก่าครับพี่น้อง แต่เหมือนใส่เลาะหน้าพี่น้องมั้งครับเมื่อคืน ตอนค่ำๆฝนตกครับผมผมก็เลยเอาเอาเบ็ดมาปักครับพี่น้อง มาปักให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ปลากินตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง กะฝากเป็นกำลังใจช่องหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันครับผม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับจังบ่พลาดคลิปครับผมคลิปต่อไปสิมีหยังกะถ่าลุ้นถ่าเบิ่งนำกันครับผมมื้อนี้หากินแบบบ้านๆลาไปก่อนครับสวัสดีครับ